ก่อนอื่นนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนๆนะครับแฟนๆFC นะครับ FC Facebook เพจ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูปัญหาในรถ BT50 นะครับปัญหา ที่อาการน้ำดันนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทยากนะครับ เสียงเครื่องไม่เพราะนะครับหลายสาเหตุหลายโรคหลายอาการนะครับเรามาชี้ดูให้ดูจุดกันเลยนะครับ เราจะได้เห็นกันว่าอาการสาเหตุนี้เกิดจากอะไรนะครับทำไมถึงซ่อมมาแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ ซ่อมไม่หายสักทีท่านเจ้าของรถบอกนะครับ เราไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเราไม่มีเอฟเฟกต์เราไม่มีโมเมเราไม่มีน้ำเรามีแต่เนื้อ ตอนๆนะครับเรามีแต่เนื้อตอนๆเอาให้เห็นกันเลยนะครับเราไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเราไม่มี โลโก้นะครับ เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ในอาการนะครับ ของรถ Ford นะครับ BT50 Duratorq ตัวเครื่อง T5 นะครับ บอกได้เลยตัวเครื่อง T5 นะครับสาเหตุจากนั้นน้ำดันนะครับ แรงดันสุญญากาศของตัวเครื่องยนต์นะครับ รั่ว มาถึงช่องน้ำนะครับรั่วมาถึง ช่องระบายน้ำนะครับ ซึ่ง ในการตรวจพบเจอนะครับ เราก็พบเจอนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นปลอกสูบนะครับ ปลอกสูบนะครับนี่เป็นรอยนะครับรอย น้ำกัดกร่อนของตัวเนื้อเหล็กปลอกสูบนะครับ เป็นรอยสนิมกินว่างั้นเถอะนะครับ สนิมกินจากตรงไหนนะครับ สนิมกินจาก เนื่องจาก น้ำในระบบเครื่องยนต์น้ำรูน้ำตรงนี้ก็จะเป็นรูน้ำนะครับน้ำก็จะผ่านเข้ามาตรงเสื้อเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ ก็จะหมุนหมุนวนวนมาตรงนี้นะครับตาม ร่องรูน้ำต่างๆตามเสื้อเครื่องยนต์นะครับ เกิดอาการรั่วนะครับ รูน้ำระบาย ความร้อนหล่อเย็นของเสื้อสูบตรงนี้รั่วมาหาตรง ห้องเผาไหม้ของลูกสูบก็เลยเกิด เป็น คราบ สนิม น้ำกินปลอกเหล็กประมาณนี้นะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ทำไมท่านเจ้าของรถบอกไปซ่อมมาหลายทีแล้วซ่อม 3-4 ทีแล้วก็ไม่หายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง ก่อนหน้านี้ท่านเจ้าของรถบอก ไปทำการ ใส่หน้าฝาสูบมานะครับ ใส่หน้าฝาสูบมานะครับ นี่รอยใส่หน้าฝาสูบเห็นอย่างชัดเจนนะครับ พร้อมกับรถคันนี้ มีแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับกำลังอัดของเครื่องยนต์ ดันทะลุขึ้นมาที่หัวฉีดนะครับ นี่นะครับ ส่วนหนึ่งเกิดจาก ตัวฝาสูบนะครับตัวฝาสูบเองมีการเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาโดยที่ การเปลี่ยน ของตัวฝาสูบตัวนี้นะครับ เป็นฝาสูบที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือความหนานะครับความหนาของระยะของฝาสูบตรงนี้นะครับไม่ได้มาตรฐานนะครับก็คือ ความหนาตามไปนะครับหนาตามไปดังนั้น ในขณะที่เราดำเนินการขันน็อตนะครับขันน็อตก็เลย การอัดแน่นของตัวน็อตเนี่ย ก็เลยไม่แน่นเท่าที่ควรนะครับ ไม่แน่นเท่าที่ควร นะครับ เพราะอะไรเพราะอะไรนะครับทำไมถึงไม่แน่นเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากสกรูนะครับสกรูของตัวขันฝาสูบของ ตัวไอ้ BT ตัว50ตัวนี้นะครับ สกรูจะยาวนะครับสกรูจะยาวทำให้ตัวปลายของสกรูตัวนี้ สุดเกลียวก่อนนะครับสุดเกลียวก่อนก็เลย เป็นสาเหตุที่ทำให้ ไม่สามารถจะรับแรงอัดของเครื่องยนต์ได้นะครับก็เลยเกิดอาการรั่วนะครับ รั่ว นะครับ พร้อมกับ ในขณะเดียวกัน ฝาสูบเป็นฝาหล่อนะครับเป็นฝาหล่อซึ่งเป็นฝาหล่อที่ไม่ได้มาตรฐานนุ่มๆมานุ่มๆมาจับฝาสูบแป๊บนึงนะครับ เป็นฝาสูบที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ความสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับสูงต่ำตรงไหนบ้างนะครับ สูงต่ำตรงนี้นะครับสูงต่ำตรงระหว่าง ความลึกของหน้าแผ่นที่ใส่แหวนรองหัวฉีดนะครับ แต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับเรา ใช้เครื่องวัดดูแล้วแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับในขณะแต่ละตัวไม่เท่ากันก็จะทำให้การกดนะครับ การกดของ การขันของหัวฉีดจะไม่แน่นเท่าที่ควรนะครับ จะไม่แน่นเท่าที่ควรนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ ตัว นะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ แหวนรองหัวฉีดกำลังอัดของเครื่องยนต์ กำลังอัดของลูกสูบรั่วขึ้นมาที่ตัวแหวนรองหัวฉีดนะครับทำแล้วทำอีกบอกท่านเจ้าของรถบอกไม่หายเลย นะครับเป็นสาเหตุนะครับ เป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ทำซ้ำๆซากๆนะครับ ในตัว ของ BT50 ตัว Ford Duratorq ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เรา ทำการตรวจพบเจอนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะดำเนินการเปลี่ยนประเก็นนะครับ เราจะเปลี่ยนประเก็นแบบชนิดพิเศษนะครับเป็นเนื้อเดียวเป็นเนื้อเหล็กเป็นเนื้อเดียวนะครับซึ่งเราสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ สั่งทำจากโรงงานนะครับทนแรง อัดนะครับทนแรงอัดของลูกสูบ ของเครื่องยนต์ ได้อย่างสูงสุดนะครับในรอบความเร็วที่ประมาณ เครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทนแรงอัดได้อย่างสมบูรณ์เราจัดทำสั่งทำเป็นพิเศษจากโรงงานเป็นเนื้อ แผ่นเหล็กเดียวกันนะครับเป็นประเก็นเป็นแผ่นเหล็กเดียวกันแตกต่างจากตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กแยกชิ้น4ชิ้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปตรวจสอบ ในหัวฉีดนะครับ ในหัวฉีดที่เป็นเกิดอาการนะครับที่เกิดอาการ ในขณะเดียวกันที่เราดำเนินการซ่อมแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับท่านผู้ชมขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อกี้ คุยกับท่านลูกค้าดูนะครับ เรามาดูนะครับเรามาตรวจสอบในหัวฉีดนะครับในหัวฉีดที่ นี่เขม่ารั่วนะครับ ที่เขม่ารั่วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินการตรวจเช็คหัวฉีดไปพร้อมๆกันนะครับเนื่องจากทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ อุปกรณ์ส่วนต่างๆก็ต้องสมบูรณ์นะครับ เราจะทำการแก้ไขไปพร้อมๆกันเพื่อความสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดเราไม่แก้ไขไปพร้อมๆกันทุกอย่างจะไม่สมบูรณ์นะครับ เวลาขับไปใช้งานสักพัก อาจจะไฟโชว์ไฟเด้งนะครับ ท่านเจ้าของรถก็อาจจะหงุดหงิดนะครับบอกซ่อมมาเมื่อกี้นะครับทำไมเสียเร็วจังเลยนะครับ โอเคนะครับ เราไม่มีหน้าม้านะครับเราไม่มีหน้าม้าเรา ทำกันสดๆทำกันตรงๆกันเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหัวที่หนึ่งนะครับเรามาดูหัวที่หนึ่งนะครับ เรามาทำการเทส แรงดันนะครับ เรามาทำการเทสแรงดันในหัวที่หนึ่งนะครับ การกักแรงดันของหัวฉีด จะกักได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับสังเกตดูเกจนะครับ สังเกตดูเกจไหลลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แบบนี้ แสดงความบ่งบอกว่าหัวฉีดไม่ค่อยดีนะครับ กักแรงดันของน้ำมันตัว เชื้อเพลิงไม่ได้นะครับในขณะเดียวกัน น้ำมันก็จะส่งจากรางความเร็วส่งเข้ามาที่หัวฉีดนะครับเพื่อกักแรงดันไว้อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อ ทำให้ เพื่อรอนะครับเพื่อรอของกล่องสัญญาณจากกล่อง ECU เพื่อมาเปิดทำให้ ระบบ หัวฉีด ทำงานฉีดน้ำมันออกที่ห้องเผาไหม้และเครื่องยนต์ก็จะติด อย่างมีความสมบูรณ์นะครับ ลักษณะนี้ก็เปรียบเสมือน กักแรงดันไม่ได้นะครับแต่หัวฉีดก็ฉีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับแต่หัวฉีดก็ฉีดนะครับแต่กักแรงดันไม่ได้โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวต่อไปนะครับเราจะไปดูหัวตัวที่มัน รั่วนะครับ แรงๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ารั่วน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่มีความสมบูรณ์นะครับเรามาดูหัวนี้นะครับ เราไปอย่างรวดเร็วนะครับ เรามาดูหัวที่สองนะครับนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับเรามาดูหัวที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เลยหัวที่สองไหลลงวูบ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 เลยนะครับ นี่ครับไหลลงวูบวูบเลยนะครับ แบบนี้ในการดำเนินการซ่อมนะครับในเดือนการซ่อมในขณะที่ดำเนินการซ่อมการ แก้แรงดันของ เครื่องยนต์ที่เข้า ในระบบน้ำหาย ใช้งานสักพัก ไฟรูปเครื่องก็จะโชว์ขึ้นมานะครับดูนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ไฟรูปเครื่องโชว์ขึ้นมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใช้ได้ไม่นานนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการ เช็คซ่อมไปด้วยกันเลยนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ทำการซ่อมหัวฉีดใหม่นะครับเราซ่อมหัวฉีดนะครับ ทั้งชุดนะครับ ชุดวาล์วชุด control วาล์วชุดอะไรต่างๆภายในเราทำการเปลี่ยนทั้งชุดนะครับชุดหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ โอเคนะครับเรามาดูหัวที่ดีนะครับ เรามาดูหัวแรงดันที่ดีว่าแรงดันที่ดีเป็นแบบไหนนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ชมครับเรามาดู นะครับ นี่เลยนะครับ หัวที่เก็บกักแรงดันดีนะครับกักแรงดันของน้ำมันเชื้อเพลิงดีนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับแทบไม่ตกเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ท่านผู้ชม โอเคนะครับ สรุปนะครับ ในอาการ ของ Ford นะครับ Ford Duratorq นะครับที่อาการน้ำดันนะครับที่แก้ไม่หายนะครับรวมทั้ง ตัว อันนี้รวมทั้งตัวแหวนรองหัวฉีดที่ท่านเจ้าของเราบอกไปแก้มาหลายที่แล้วก็ไม่หายเราก็สรุปให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ เราก็สรุปกันเห็นอย่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอันใดนะครับ พร้อมกับทำการตรวจเช็คช่อง ตรวจเช็คซ่อม อย่างให้ถูกวิธีนะครับกับอู่ ป.เจริญยนต์นะครับ สาขา2นะครับ 088-035-0614 นะครับ กับอู่ ป.เจริญยนต์1นะครับ 084-403-6814 นะครับ โอเคนะครับ คราวหน้าเราค่อยพบกันใหม่กับคลิปดีๆ นะครับ โอเคสวัสดีทุกท่านครับผม